สวัสดีครับ ผมทศคนบ้านคำม่วงมื้อนี้ก็สิพา พ่อแม่มาเบิ่งเยี่ยม เบิ่งบ้านเยี่ยมบ้านเบิ่งบ้าน บ้านเกิดเมืองนอนนะครับ อยู่ ผมทศ คนบ้านคำม่วงนะครับ อยู่ ตำบลเหยาะอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ครับ จาก ไปทำมาหากินไป เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอยู่กรุงเทพกรุงไทยภาคกลางมาหลายปีก็ ถึงเวลาความจริงตอนนั้นยอมรับความจริงมันต้องกลับมาอยู่บ้านอยู่ซอง ความสุขที่แท้จริงคือบ้านเฮาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง มือใหม่หัดเพาะ ขั้นแรกนะครับ มาอยู่บ้านช่วงโควิดเศรษฐกิจบ่ดีเฮาต้องกลับบ้านกลับซองมาอยู่บ้าน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หาแนวเฮ็ดนะครับว่างๆก็หาแนวเฮ็ด ไป อันนี้พื้นที่บ้านนะครับที่ที่บ้านผม ครับ มารอบๆเรียนรอบๆบ้าน ก็สิว่าสิลองเพาะเห็ดเบิ่งนะครับเบิ่ง เห็ดเห็ดปวก เห็ดโคนน้อยก็เห็ดปวกบ้านเฮานี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเด้อ เข้าบ้านนะครับ ผู้ใดน้อนางอยู่นี่ <laughs> มามาครับมาเปิดเห็ดเบิ่งเห็ดกัน โอ้ เบิ่ง อ่ะ มีคนเปิด ลองเห็ดกันนะครับเด้อ เพาะเห็ดมือใหม่ ลองเบิ่งเป็นจังได อย่างนี้พอได้สามสี่มือ ครับ เบิ่งไทยอันนี้อันนี้ลงลงลงเปียงนะครับ ว่าออกแห้งมาเปิดเบิ่งกันครับโอ้ย ออก โอ้ยแสบตา ฟังนะคุณ ฟังคุณนี่เป็นเป็นเห็ดเป็นก้อนนะครับเป็นฟังคุณ เห็ดเป็นก้อนฟังเป็นโรงเปียง ส่วนนี้เขาแถมมา ลองเปิดเบิ่งออกยัง ออกบ่ ออกบ่เนาะ ได้สิ มันต้องผีกันนะเออโอ้ ทางออกเต็มเลยบัด ออกเต็มเลยครับออกเต็มเลย มาเบิ่งกันนะ อืม ข้างๆก็มี ข้างๆก็ไหลโอ้ กำลังขึ้นกำลังขึ้น ออกคางออก กำลังขึ้นเปิดได้แล้วล่ะสาม สี่มือนี่แหละครับสี่มือนี่ สี่มือสี่มือ ล่างเปิดเลยข้างล่างเป็นเลย ออกบ่ น่าสิได้เลยมั้ง มือใหม่หัดเพาะได้ครับเด้อ มือใหม่หัดเพาะ เป็นไดข้างล่างออกหน่อยนึง มันก็ออกเริ่มออกเลย น่าจะใช้ได้ เป็นแบบนี้นะปกหนึ่งเนาะ เชือกต้องออก มันจะได้บ่ ข้างบนข้างบนน้ำออกไหล ข้างล่างตรงพดน้ำ เปิดได้ครับ อันนี้เห็ดที่ลงเฟียงนะครับก็เขาแถมมาหกเจ็ดก่อนตัวนี้ ลังสีออก แต่พวกนี้เป็น ตัวนี้รออีกสองมือนะครับนี่รอสองมือ เสือกำลังออกเสือกำลังออก อีกสองมือที่เปิดแกะได้นะครับแกะจุกนี่เด้อ อันนี้ประมาณเจ็ดมือ อันนี้ประมาณเจ็ดมือ ยังสิเปิดจุกได้ เปิดฟ้าได้เสือกำลังเดินเสือกำลังออกนี่ครับ เสือกำลังออกสีเต็มเลย เสือกำลังออก นี่คือกันเบิดเลยครับนี่ เสือกำลังสีเต็มกำลังออกอีกสองมือ เปิดได้เชือกออกเต็มเลยบัด อันนี้ชุด ชุดทดลองเฮ็ดแล้วไปยี่สิบก้อนอันนี้ชุดใหม่นะครับนี่ชุดใหม่ ชุดใหม่สั่งมาอีกหกสิบเจ็ดสิบก้อนเฮ็ดขายสิลองเฮ็ดขายเบิ่ง ของแรก ใส่ถังก็ได้ครับใส่ถังใส่โฟมใส่กระมังได้หมดครับ สั่งมาเป็นก้อน มันนี้ก็ อันนี้กำลังออกคือกันเสือกำลังออกเต็มนะครับ เสือนี่กำลังออกเต็มอันนี้ออกก็อีกสองมือพร้อมเปิดพร้อมด้วยครับอีกสองมือ ทั้งเบิดเจ็ดมือ เสือกำลังออกเต็ม เสือ สองมือก็พร้อม พร้อมออกพร้อมขาย นะ มือใหม่ให้เฮ็ดนะครับเด้อ นี่ออกเบิ่งเบิ่งเบิ่งกระมังนี่เบิ่งกันนะโอ้ ออกหลายออกหลายออกหลาย ช่วงนี้ก็ บ่ทันได้ปานใดบางก้อน บางก้อนก็ท่านเชื่อท่านออกหลายปานใด มีออกฟ้าไป ตามกระมัง ใส่กระมังก็ได้ครับใส่กระมังใส่โฟมกองโฟมก็ได้พายางปิด เอาไว้จากการเฮ็ด เบิ่งกระมังถึงกันนะกระมังเป็นจังได โอ้ ตัวนี้ก็โอ้เชื้อออกเต็มเลยตัวนี้ อันนี้ก็อีกสองมือครับ พร้อมกันเลยเปิดพร้อมกันเลยอีกสองมือทั้งหมดเจ็ดมือครับ เชื้อกำลังออกเดินเต็ม อันนี้เป็นใยใย สำลี สำลีใยสำลี ก็มั่ง โอ้ตัวนี้ไก่เคียงกันไก่เคียงกันอันนี้ออกลายเติบ นี่ครับ เสียออกลาย เห็ดปวกเห็ดโคนหน่อยเห็ดปวกบานเท่าแหละครับ เห็ดปวกเห็ดโคนหน่อย เบิ่งตัวนี้กันครับ มือใหม่หัดเห็ดอยู่บ้านอยู่ซองครับผมมีเวียกมีงานก็ ลองเห็ดเบิ่ง เพื่อทำรายได้ได้เพื่อ เฮ็ดเงินให้เราได้ครับ ดีกว่าไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย เศรษฐกิจก็บ่ดีนะครับกลับมาเฮ็ดอยู่บ้านดีกว่า พร้อมสองมือนะครับอีกสองมือ โอเคครับ เดี๋ยวรอเห็ดก้อนออกก่อนนะครับรอเห็ดก้อนออกก่อน เหลืออีกสองมือเดี๋ยวสองมือเดี๋ยวค่อยมาพอกันอีกนะครับเด้อสวัสดีครับ